สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นัดมีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรายการที่สองนะครับที่มารีวิวนะครับในคลิปของวันที่สามนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับตัวนี้นะครับเป็นรถคูโบต้านะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปดนะครับหัวมนแบบนี้อย่าคิดว่าสามสิบหกนะครับเป็นสามสิบแรงม้านะครับตัวนี้ระบบเดียวกันกับสามสิบหกแรงเลยนะครับเป็นรถสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบสามสิบแรงม้า Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับระบบเกียร์นะครับเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับ ตัวนี้นัดให้อุปกรณ์นะครับ ชุดใบมีดไดดินหน้านะครับตาช้างแล้วก็จะเป็นผันพวนนะครับผันพวนหกใบ นะครับราคาค่าตัวนะครับพร้อมปรับสภาพนะครับตัวนี้ทำสีใหม่รอบคันสภาพพร้อมขายพร้อมส่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับขายเฉพาะเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับคันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาดูสภาพใกล้ๆนะครับรอบๆคัน นะครับยางต่างๆใหม่นะครับ นะครับยางหลังเต็มๆนะครับเป็นยาง up size นะครับเป็นยาง สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่นะครับยางหน้าเป็นยางแปดขีดสิบหกนะครับนั่นหมายความว่าตัวรถเนี่ยเท่ากันกับสามสิบหกเลยนะครับเพราะว่ายางเดิมๆของสามสิบแรงเนี่ย จะเป็นขอบสิบหกนะครับจะเป็นเจ็ดขีดสิบหกตัวนี้อัพมาเป็นยางของสามสิบหกแล้วเป็นแปดขีดสิบหกแล้วนะครับส่วนตัวด้านหลังนะครับยางเดิมๆก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่นะครับส่วนตัวนี้นะครับอัพเป็น สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ แล้วนะครับ อ่ะมาดูด้านชั่วโมงการทำงานนะครับ รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับดูรีวิวผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับสภาพโดยรวมที่ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับตัวนี้นะครับพวก control ต่างๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่ นะครับมือจับ four wheel ต่างๆนะครับตัวนี้เป็น four wheel นะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับอ่าเดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับเกียร์ฝากก็อยู่ตรงนี้นะครับสี่เกียร์สี่ช่อง นะครับท่อนคลัตช์ต่างๆนะครับรถไม่มีผุนะครับยางเต็มๆนะครับด้านท้ายนะครับนัดเกาะเป็นหางหกนะครับหางหก ใบยี่สิบนะครับตัวนี้ มาดูชุดท้ายครับ แขนหลังชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็ สลักนะครับแขนยกต่างๆนะครับตัวนี้เช็คฝาไฮเรียบร้อยนะครับไฟท้ายกล่องเครื่องมือครบนะครับอ่ะให้ช่างน้อยรีวิวการทำงานเช่นเคยครับสำหรับสามสิบแรงม้าว่าจะตอบโจทย์ได้ดีขนาดไหนอย่าลืมมาโฟวินขึ้นนะครับโฟวินนะครับ สามสิบแรงม้านะครับเครื่องแน่นๆนะครับเสียงแน่นๆเลยนะครับโฟวินขับสี่นะครับพวงมาลัย power นะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับอ่าหางเร็ว นะครับ คือเวลาเราลองรถให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมอยากลองให้มันครบทุกระบบนะครับจะได้ไม่ได้ว่าเออตรงนั้นใช้ได้ไหมตรงนี้ใช้ได้ไหมตรงนี้ลองให้ดูหน่อยนะครับแต่ว่าการทดสอบนะครับเราไม่ได้ทดสอบแบบนานนะครับให้ดูว่าระบบของรถนะครับทุกระบบเราใช้งานได้ปกติใช้งานได้จริงนะครับเผื่อไปถึงบ้านลูกค้าเราจะต้องไม่ได้ว่าเออติกันว่าอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับคือตามคลิปเลยนะครับรถ นะครับนี่ไถพวนนะครับสบายๆครับ สามสิบแรงม้านะครับสามสูบโฟร์วิลนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับรถคันนี้ก็มีการปรับสภาพทำสีให้เรียบร้อยนะครับอ่าเช็คพร้อมใช้งาน เกียร์เงียบมากนะครับ วิ่งวนวิ่งวน วิ่งเกียร์ ต่อต่อเกียร์หนึ่งสองสามสี่วิ่งวนเอาโฟวินลง นะครับ นี่ครับอันนี้คือวิ่งโฟวินนะครับ นะครับฟังเสียงเครื่องเสียงเกียร์เสียงเฟืองครับ ก็ถือว่าโดยรวมนะครับสภาพนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับแรงๆเลย นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาดูรถได้นะครับอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี อ่า ดูเพลาปั่น พี ดี โอ ด้านท้ายครับ ปึ๊บ อ่าหมุนใช้งานปกติครับผม หูช้างต่างๆนะครับ นะครับสวยดีนะครับหูช้างไม่สึกนะครับ อ่า เช็คลูกปืนล้อนะครับ ก็มีขยับบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่าถือว่าไม่หลวมนะครับ อ่าแน่นๆนะครับลูกหมากเช็คให้เรียบร้อยนะครับสภาพนี้คือพร้อมขายพร้อมส่งนะครับ สองแสนหกหมื่น นะครับโอนจองปุ๊บส่งได้ปั๊บเลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับงานไร่งานนาหรือว่าไปตัดหญ้าตามสวนนะครับสบายๆนะครับ สามสิบแรงนะครับน้ำไม่ดัน นะครับน้ำไม่ดันนะครับเร่งเครื่องหน่อยครับ น้ำวนดี อ่าเครื่องยนต์นะครับ อ่า เครื่องแน่นๆนะครับดูนะครับแบตต่างๆนะครับแป๊บเปลี่ยนใหม่นะครับ เครื่องยนต์นะครับลูกปืนปั๊มน้ำนะครับไม่แตกนะครับไม่สั่นไม่คลอน นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาดูรถได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับราคาย่อมเยาครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูรถได้เลยนะครับ รถของเรายังมีอีกหลายคันให้ท่านเลือกนะครับสามหก สามสี่นะครับมีครบนะครับยี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับ ยันเจ็ดสิบแรงเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ